สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับคุณพี่ยุพินโมราทองนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะ กลุ่มสตรีเกตชโย ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องราวของการแปรรูปสมุนไพรนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ยุพินนะคะจะพาเรามารู้จักวิธีการทำตำลึงเชื่อม และพร้อมยินดีเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางrakbankerd .com ตอนนี้เราอยู่กับพี่ยุพินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดิฉันยุพินโมราทองนะคะประธานกลุ่มสตรีสหกรณ์เกตชโยนะคะในนามวิสาหกิจชุมชนก็สมุนไพรเกตแก้วนะคะก็กลุ่มของเราก็มีการผลิตพืชผักสมุนไพรที่เป็นอะไรที่เป็นพื้นบ้านแล้วก็เป็นตำนานแล้วก็เป็นสมุนไพรจริงๆแล้วก็หาได้ง่ายในพื้นที่ของเรานะคะแล้วก็ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์เราจึงมองเห็นคุณค่าตรงนี้เลยนำมาแปรรูปเช่นตำลึงวันนี้นะคะที่เราจะมาแปรรูปให้ท่านได้ดูนะคะ
ค่ะ ในการทำตำลึงเชื่อมวันนี้วัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้างคะพี่
ก็คือส่วนประกอบที่สำคัญก็คือลูกตำลึงลูกตำลึงในขนาดใดก็ได้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่หรือว่าจะมี ผิวสีส้มๆอย่างนี้ทำมาจะสวยตามอายุของเขานะไซส์ก็ไม่ต้องเลือกนะคะว่าขนาดไหนก็ได้นะคะแล้วก็จะมีส่วนประกอบก็คือ
ค่ะ
น้ำตาลนะคะแล้วก็แต่งรสด้วยเกลือมะนาวและส่วนที่สำคัญเลยที่ทำให้ตำลึงมีความกรอบนะคะแบบโบราณของเราเลยก็คือน้ำปูนที่จะแช่ทำให้ตำลึงมีทรงรูปร่างแล้วก็กรอบนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนการทำตำลึงเมื่อเราเลือกตำลึงมาแล้วนะคะเราก็ใช้มีดนะคะตัดหัวท้ายแบบนี้นะคะตัดเราวางไว้1 กิโลถ้าสูตรเรา1 กิโลเราก็ตัด1 กิโลนะคะเมื่อได้ครบสูตรแล้วเนี่ยค่ะเราก็ไปลวกเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็เอาไปลวกในน้ำที่เราต้มเดือดไว้นะคะเหตุผลที่เราเอาไปต้มเดือดนี่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแคะเวลาแคะเอาเม็ดออกเนี่ยตำลึงเนี่ยผลจะนิ่มลงและจะทำให้ไม่แตกรูปทรงก็จะได้แบบนี้นะคะแต่เวลาเราลวกเสร็จแล้วนะคะเราต้องเตรียมน้ำเย็นไว้1กะละมังแบบนี้นะคะเมื่อลวกแบบนี้ นะคะ น้ำเดือดๆแบบนี้นะคะลวกแบบนี้แล้วเรารอสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งที่เราพูดเนี่ยอาจจะประมาณ1 นาทีหรือ2 นาทีขึ้นอยู่กับลูกตำลึงหรือว่าน้ำที่เดือดนะคะลูกเขาก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วก็ ผิวของตำลึงจะเปลี่ยนสีไปเป็นเขียวเข้มขึ้นเห็นไหมคะอย่างที่เห็นนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่า ผิวจะ มีความเข้มขึ้นนะคะ เรารอสักพักหนึ่งเดี๋ยวลูกตำลึงจะลอยขึ้นมาพอดีนะคะเราไม่ต้มให้สุกนะคะเราใช้คำว่าลวกนะคะ เนี่ยเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะแต่ไม่ควรนานนะคะเพราะว่าสีสันเขาจะได้สวยงามเวลาเราทำออกมาแล้วเอ๊ะทำไมสีใส่สีหรือที่นี่ไม่ใส่สีนะคะแต่ว่าใช้วิธีสูตรโบราณก็คือเนี่ยการ
ค่ะ ค่ะ
ช็อกด้วยน้ำเย็นนะคะแล้วสีเขาจะคงรูปร่างนะคะพืชผักสมุนไพรใดก็ตามเวลาเราต้มหรือเราลวกเนี่ยเรารีบแช่น้ำเย็นเนี่ยแม้แต่อาหารที่เราทำกินอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นถั่วจะเป็นผักบุ้งอะไรก็ตามสีสันก็จะสดใสแบบนี้นะ
อืม
อุปกรณ์ที่เราทำไว้นะคะแล้วก็เอาส่วนนี้เข้าไปนะคะแทงตรงๆก่อนเพื่อให้เขาเกิดความหลวมก่อนนะคะแล้วก็เอาด้านงอเนี่ยเข้าหานิ้วโป้งประมาณนี้ค่ะเหมือนเดาค่ะทีละแถวเห็นไหมนะคะอย่างเงี้ยค่ะไปโยกไปโยกไปโยกเอาเม็ดออกเห็นไหมคะเขาก็จะเริ่มหลวมนะคะแล้วก็บีบเบาๆด้วยนะคะเราก็รู้ถามว่าทำไมรู้แล้วว่า
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะค่ะ
เม็ดเขาจะออกหมดไม่หมดเนี่ย
ค่ะ
เราสัมผัสทุกวันนะคะ
อืม
ตรงนี้มันอยู่ที่ว่า ประสบการณ์กับการเราทำประจำเราจะหัดสังเกตนะคะว่าเนี่ยลูกเขาจะน่วมขึ้นเห็นไหมคะเม็ดจะออกเห็นไหมคะหลังจากเราแคะเม็ดแล้วเรามาแช่น้ำปูนแบบนี้2คืนแล้วก็เอาเนี้ยไปล้างนะคะล้างเบาๆล้างแบบนี้นะคะกดๆแบบนี้เบาๆแต่หลายๆครั้งในน้ำสะอาดนะคะประมาณ
อืมค่ะ
มันนับครั้งไม่ได้ก็ลองดมดูนะคะมีหมดกลิ่นปูนเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะออกมาในลักษณะนี้นะคะสีเขียวเนี่ยมันอาจจะเวลามันโดน2คืนแล้วเนี่ยมันจะตายนึ่งอย่าตกใจนะคะเดี๋ยวเวลาเชื่อมเนี่ยสีเขียวที่เราล็อกไว้เนี่ยมันจะกลับมาอีกเดี๋ยวท่านไปดูตอนขณะที่เราเชื่อมว่าเราใส่สีหรือไม่หรือว่าทำอย่างไรทำไมสีถึงกลับมาอีกนะคะเพื่อพิสูจน์ให้ท่านได้เห็นล้างลูกตำลึงเพื่อเตรียมที่เชื่อมแล้วนะคะนี่ขั้นตอนวิธีการเชื่อมก็คือเอาภาชนะจะเป็นกระมังทรงฟ่างแบบนี้ก็ได้นะคะตั้งบนไฟแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะน้ำก็คือน้ำตาล1กิโลนี่ก็คือน้ำตาลน้ำประมาณ1ลิตรหรือว่าเติมได้อีกนิดหน่อยนะคะเราก็ดูแล้วก็เอาน้ำตาลในทั้งหมดแล้วเราก็ลงไปส่วนหนึ่งนี่ก็ประมาณอยู่ที่สักประมาณสัก3ขีดก่อนนะคะประมาณ3ขีดแล้วคนให้มันละลาย นะคะคนให้มันละลาย ส่วนไฟเราก็เอาปานกลางก่อนนะคะพอน้ำเริ่มเดือด ใส่ลงไปก็เหมือนกับการเชื่อมมันเชื่อมกล้วยเชื่อมของกินที่เราเคยเชื่อมนะคะเราให้เดือดแต่ว่าของเรานี่จะมี เทคนิคการเชื่อมอยู่อย่างค่อยๆค่อยๆโรยน้ำตาลถ้าเราจะใส่ไปทั้งหมดโดยการใส่น้ำตาลไปทั้งหมดแล้วเคี่ยวให้เหนียวๆแล้วเอาตำลึงใส่เนี่ยตำลึงจะเกิดการยุบตัวจะเหี่ยวจะไม่เป็นรูปทรงนะเพราะฉะนั้นเทคนิคที่เราใช้คือค่อยๆโรยน้ำตาลพอให้ตำลึงเนี่ยเขาได้รู้ว่า
อืม
ความเข้มข้นของน้ำตาลเข้าไปจะไปรัดลูกตำลึงแล้วเขาก็จะ เคี่ยวเชื่อมไปจนเหนียวเกิดสีที่เป็นสีเขียวอย่างที่ท่านเห็นตอนแรกนะคะจะกลับมาหาเราอีก
ค่ะนี่ก็คือตำลึงเชื่อมนะคะที่ผ่านกระบวนการขั้นตอนการสาธิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ยุพินโมราทองค่ะที่แนะนำเทคนิคเกล็ดเคล็ดลับข้อมูลความรู้ดีๆในเรื่องราวของการทำตำลึงเชื่อมในวันนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมคลิปวิดีโอดีๆได้นะคะที่เว็บไซต์rakbankerd.com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ